แล้วตัวไม่ใช่เล็กแล้วไม่มีใครช่วยกูได้เลยเนี่ย
ว่า
เอาไปช่วยกันทำมากินกันไป
เจ้าเพชรนำร่างที่ไร้สติขององค์ราชบุตรฉัตรแก้ว สู้การหนีผ่าน
เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยว
โอ้โหทิ้งตัวขนาด
ไม่ช่วยเลย เดี๋ยวกูไม่ช่วยเลยนะช่วยกูครึ่งหนึ่งสิตัวกูก็นิดเดียวเอ้าเอ้ยอย่างนี้ดิ
เฮ้ย นี่
พี่เพชร
เดี๋ยว เลย เดี๋ยว กลับไปหน่อยกลับไปหน่อยโอ้โห
ตกลงใครช่วยใครครับเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยจังเลยเนี่ย
พี่เพชร
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอุ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยช่วยกันแล้ว
ช่วยยังไงล่ะฉันช่วย
ช่วยหน่อยเอาไปตรงนู้นยังไงเร็วมาประคองเร็วฝั่งนู้น ไป
พี่เพชรช่วยก่อน พี่เพชรช่วยฉันด้วยสิ
นี่ปากบอกว่าให้ช่วยนะตาขยิบเจ็บไม่ต้องมาไม่ต้องมาดู
ฉันยังไม่ทำอะไรเลยพี่เพชร
เฮ้ย
มาช่วยก่อน
โอ้โหพนม โอ้โหลุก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 
เร็วๆโอ๊ย
โอ้โหให้ตายนี่ขนาดหมดสตินะโอ้โหมือยังคว้าอยู่เลย
ดูมัน
บ้าชะมัด
ละเมอเหมือนชีวิตจริงเลยนะนอนตรงนี้แหละ นอนไปดีๆนอนไปเลย
พี่เพชร
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ระวังระวัง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้พี่
เอาขาขึ้นมา ก็พอดีระหว่างทางเนี่ยพี่ไปหาสมุนไพรเจอคนถูกทำร้ายเลยช่วยชีวิตมาดูแผลที่เนี่ยโอ้โห น่าจะสาหัสอยู่นะ
ใช่แล้วพี่เพชรแล้วอย่างนี้เอาเข้าไปในบ้านเลยไหม
ก็เอาไว้บ้านเราก่อนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปหาสมุนไพรเมื่อกี้ยังไม่ได้มาสักชิ้นหนึ่งเลย
เอาจริงเหรอพี่
เจ้าคอยดูแลต้มหยวกต้มยาที่มีไปก่อน
ได้จ้ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพี่จะสมทบเอากลับมาให้เจ้า
ได้จ้ะ
ไปเอาเข้าไปในบ้านก่อนไม่ช่วยแล้วนะกูเหนื่อยเลย
ไปค่อยๆลุก ทำอย่างนี้ ไปเร็วค่อยๆลุกไหวไหมเนี่ย
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ณพระราชวัง
แปลกจังเลย ทำไมเวลาเจอหน้าเขาทีไร ใจมันเต้นแรงผิดปกติ แต่ที่เรารู้นะเขาคนนี้ น่ารักมากแต่ยังไม่รู้นิสัยใจคอว่านิสัยใจคอเขาจะดีหรือไม่ดี
หมอจ๋า หมอจ๋า
เดี๋ยวก่อน คุณ
นะ
ทำไมมาทำอย่างนี้เราเข้ามาดีๆก็ได้
ก็ ฟื้นขึ้นมาไม่เห็นหมอก็เหงาสิ อยู่คนเดียวไม่ได้ขี้กลัว
เอา ต้องพักผ่อนเยอะๆนะจะได้หายไวๆจะได้กลับบ้านแล้วรู้ตัวหรือเปล่า
โอ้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 
โอ๊ย เป็นอะไร
โอ๊ยปวดหัว โอ๊ยปวดท้องไปหมดแล้ว
เนี่ยคุณสติดีไหมเนี่ย
ฮะ
ปวดท้องก็คือต้องรูปที่ตรงนี้ปวดหัวก็อยู่ตรงนี้
อ๋อแผลมันใหญ่มากเลยก็เลยแบบว่ามันทำให้สมองกันกระทบกระเทือน
ไม่ต้องเลยนี่ถ้ามันเจ็บมากก็ไปพักผ่อนดีกว่านะฉันเป็นห่วง
แม่หมอมานี่ก่อน ขอบคุณมากเลยนะ ที่แม่หมอเนี่ยช่วยเหลือชีวิตของเราเอาไว้
ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะฉันมีหน้าที่รักษาคนเจ็บนี่
อยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหม คุณแม่มาพี่สาวมา อีกไม่กี่ปี ให้รอพี่นะแก้วตา จงรอไม่นานหรอกนะ จะหวนคืนมาดังคำขอร้อง อดทนตั้งใจ รอสุขสดใส เป็นคู่ครอง น้องเท่านั้นที่พี่ไม่ ปองแม่เนื้อทอง ของฉัน
จะสักกี่ปี ให้รอ พี่ก็รอไว้
พักผ่อนนะคะ
ก็รอมาแล้วตั้งมากมา
ป้าของเรา
ย จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
ป้า
โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย ไม่ต่อกัน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับป้า
เพราะความรักที่คงมั่น มีพันไม่แปรแม้นสักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหาทุกที
รักเธอไม่เคยสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มี ให้เธอผู้เดียว
อีกไม่กี่ปี จะรอวันที่ไปชื่นชม จะหอมแก้มน้องให้สาสม ที่รักเอวกลมด้วยความแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนใด ไม่แลเลี้ยว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้อง จึงต้องรอ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
สนุกมากเลยนะ
พี่สาวขอบคุณเฮียขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ น้องๆฝากไว้ด้วยนะครับที่ตลาดไทยใครอยากจะซื้อผลไม้เมืองนอก รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหาทุกที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว
อีกไม่กี่ปี จะรอวันที่ไปชื่นชม จะหอมแก้มน้องให้สาสม ที่รักเอวกลมด้วยความแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลียว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว
จริงนะ
รักคนเดียว น้องจึงต้อง รอ ไปเอาปิ๊กก่อน ขอบคุณ
ทีนี้ฝืนมากเลยอ่ะไม่แบบฝืนอ่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวฉันไปส่งที่ห้อง
เดินไม่ไหวแล้ว นอนพักตรงนี้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ชายฉันจะว่าเอาไม่ได้จริงๆกลับไปเลย
นอนใกล้แม่หมอแล้วปลอดภัยถ้าหากว่าเดินไปกับ ลมชักตายขึ้นมาเป็นยังไงอะ
แหม หาข้ออ้างเชียวนะ
อากาศมันร้อนด้วย
ก็เดี๋ยวเอาหมอนกั้นกลางไว้ก็ได้ไหมล่ะ
มานอนพักก่อนนะจ๊ะ
แต่เช้าต้องไปเลยนะ มาขึ้นมาจ้ะ
สัญญา
ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลยนอนไปเลยนะ
ใจมาก
อืม จริงๆเชียว
ด้วยรำพึง
โอ้โห
มอบกายและก็ใจให้กับองค์ราชบุตร
ไปหาสมุนไพรมา บ้านช่องเงียบเชียบเลยไม่รู้ว่าลำพึงจะอยู่บ้านหรือเปล่าโอ้โหประตูไม่ปิดซะด้วย เปิดไปดูหน่อย
สายตาของเจ้าเพชรเห็นน้องสาวนอนเคียงคู่กับชายแปลกหน้าที่ช่วยเหลือมา
มามองเห็นภาพบาดตา น้องสาวของข้าเจ้ารำพึง เมื่อมีความรักหวานซึ้ง ไม่ลา ลำพึง
พี่เพชร พี่เพชรเดี๋ยวก่อนฟังรำพึงก่อน
นี่อะไร